เตาสิบนิ้วนะคะ ใส่กุ้งไซส์นี้ได้ประมาณนี้ โชว์กุ้งให้หนึ่งตัวค่ะ นะคะ ใช้ถ่านกะลาอัดแท่งค่ะ ติดแค่นี้สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอแดงทั้งก้อนนะคะ ปิ้งย่างควันน้อยค่ะ แล้วก็ร้อนนานขี้เถ้าน้อยนะคะ แล้วก็เนื้อของอาหารจะอร่อยเหมือนแบบเราออกจากเตาอบเลยนะคะ มาแล้ว